สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาเจอกับยายอ้อคนสร้างฝันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อก็พามาดูครัวที่ยายอ้อทำงานอยู่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ทุกคนเลิกงานกันหมดแล้วนะคะยายอ้อก็ถ่ายได้สะดวกหน่อย ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็สะอาดหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นครัวเย็นนะคะ อันนี้เป็นครัวเย็น ทำพวกของหวานหรือสลัดเราก็จะทำตรงนี้นะคะ ซึ่งอาทิตย์หน้ายายอ้อก็จะต้องอยู่ครัวนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ อยู่ครัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็มาดูครัวร้อนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มาดูครัวร้อนกันอีก วันนั้นที่ยายอ้อถ่ายเขากำลังทำงานกันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้สะอาดหมดทุกอย่างทุกอย่างล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นครัวร้อน อันนี้เป็นเตาใหญ่สี่เตานะคะ อันนี้เป็นเตาใหญ่ ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก สี่เตา อันนี้เราจะเปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะ เปิดเป็นเตาเดียวแต่ว่าใหญ่ หรือจะเปิดเตาเล็ก จะเปิดสามก็ได้ เป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยทุกเตาเลยจะเป็นอันนี้ ส่วนอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เตาใหญ่เลย อันนี้จะเปิดไม่ได้ ที่ว่าเป็นสี่เตาแบบนี้ค่ะ อันนี้ เป็นเตา อย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ยายอ้อวันนั้นยายอ้อถ่ายให้ดูแล้วอันนี้เนาะที่บอกว่าเขาทอด เอ่อ เฟรนช์ฟรายกันอันนี้หรือไม่ก็ทอดไก่ ทอดอะไรกันตรงนี้ พวกเตาอบวันนั้นยายอ้อก็อธิบายให้ฟังหมดแล้วนะ พวกเตาอบ อันนี้ก็จะเป็นตู้ช็อก อันนี้เป็นตู้ช็อกค่ะ อันนี้เป็นตู้ช็อก ตู้ช็อกหมายความว่าจะติดลบ ตู้นี้จะติดลบ ห้าสิบ องศาขึ้นไปนะคะ จะใช้งานก็ประมาณ หกสิบห้า องศาถึง เจ็ดสิบ องศาติดลบนะคะ ไม่ใช่บวก ติดลบ คือจะเย็นมากๆเลย ส่วนครัวนี้ก็เป็นครัวสลัด คือเวลาเราเอาสลัดมาล้างอะไรพวกนี้ เราก็จะอยู่ที่ครัวนี้นะคะ อันนี้เขาก็เรียกว่าครัวเย็นเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นอุณหภูมิธรรมดานะคะ จะเป็นอุณหภูมิธรรมดา ส่วนครัวเย็นอันนู้นก็จะมีอุณหภูมิที่เหมือนกับอยู่ในห้องแอร์บ้านเราอะไรประมาณทำนองเนี้ย อันนี้ก็เป็นเครื่องล้างสลัดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเครื่องล้างสลัด แล้วก็เอาสลัดใส่ตะกร้าข้างบนนู้นนะ ใส่ตะกร้าเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ในเครื่องแล้วก็กดปุ่ม เขาก็จะล้างของเขาเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องหั่นสลัด พวกซอยแตงกวาหรือไม่ก็เอ่อแครอทอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นครัวเย็นเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างปิดหมดแล้ว วันนี้ยายอ้ออยู่รอบ ดึกค่ะ จะว่าดึกก็ไม่ดึกประมาณสองทุ่มครึ่งยายอ้อยายอ้อจะต้องตรวจ ทุกอย่างประตูไฟหน้าต่างตู้เย็นเตาอบทุกอย่างจะต้องตรวจให้เรียบร้อยแล้วถึงจะปิดครัวนะคะแล้วยายอ้อถึงจะกลับบ้านได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้องเตรียม พวกเครื่องครัวสำหรับ พรุ่งนี้ตอนเช้า เพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเช้า คนที่เข้าเวรตอนเช้าทำอาหารเช้าเขาจะอยู่คนเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ คือเขาก็จะรีบมากยายอ้อก็จะต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม คือหมายถึงพวก ช่วยชามช้อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะต้องตรวจตา ทุกอย่างให้เตรียมพร้อมสำหรับคนที่มาเข้าเวรช่วงเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นถาดส่งอาหารของคนไข้นะคะ อันนี้ยายอ้อก็เรียบร้อยหมดแล้ว เตรียมไว้หมดแล้ว อันนี้เป็นจานแล้วก็ถ้วยกาแฟ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ ที่ใส่ของร้อน นี่ค่ะ ยายอ้อก็เตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นพวกชาต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็นแยมนะคะ แยมรสต่างๆนี่ค่ะ อันนี้เป็นกา อันนี้กาสำหรับเอาไว้ใส่ชานะคะ ถ้าเป็นชาก็จะใช้อันนี้ หรือไม่ก็นม นมเย็น พวกนมที่เขาไม่ได้ทำให้ร้อนอย่างเงี้ย ก็จะใส่ในกานี้ นี่ค่ะ สำหรับตอนเช้าเรา เราคนไหนที่ว่าอยู่ที่ว่าปิดครัวจะต้องตรวจตาทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างจะต้องพร้อมสำหรับพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ครัวที่ยายอ้อทำงานอยู่ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก เดี๋ยวยายอ้อจะให้ดูอีกเครื่องหนึ่งก็เป็นเครื่องช็อกเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นเครื่องใหญ่ ใหญ่มากๆเลยอะ อันนี้เป็นใหญ่ นี่ก็เป็นเครื่องช็อกเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นเครื่องที่ใหญ่ ใหญ่เท่ากับลิฟต์เล็กๆบ้านเราเลยอะ นี่ค่ะ อันนี้เวลาถ้าเปิดใช้จะใช้ติดลบถึงเจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าองศานะคะ ติดลบนะคะ คือนี่ เข้าไปแป๊บเดียวแข็งเลย อันนี้เป็นเครื่องช็อกค่ะ อันนี้เป็นเครื่องช็อกนะคะ คือจะเป็นเครื่องที่ใหญ่มาก ส่วนอันนี้ทางนี้ยาอ้อก็เคยถ่ายให้ดูแล้ว แล้วก็พวกเตาอบอะไรพวกนี้ยาอ้อก็เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะ โอเค นี่ค่ะยายอ้อก็ถ่ายให้ดู ดูตรงหน้าต่างนี่ดูตรงหน้าต่าง ข้างนอก อันนี้เป็นหน้าต่างครัวนะ จะใหญ่มากเลย นี่ค่ะ นี่เป็นหน้าต่างครัว นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ หกโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่าง โอเค คลิปนี้ยายอ้อก็ขอลาไปก่อนนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลย ยายอ้อแค่มาอัปเดตให้ดูครัวที่ยายอ้อทำงานอยู่ทุกๆวันที่เป็นเวลาถึง ยี่สิบหก ปีที่ยายอ้อทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็สะอาดทุกอย่างถ่ายได้สบายๆ เพราะว่าอยู่คนเดียวยายอ้อก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ โอเค คลิปนี้ยายอ้อก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายอ้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน